ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้มาเดินเล่นคนเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆเขาแบบท่านครีมท่านบอลก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ไปอะไรวันนี้วันอะไรก็เขาไม่ว่างอะไรวันเสาร์เนาะวันนี้ เนี่ยดู วันนี้ผมมาตรงนี้นะ มาเดินเล่น เพื่อนๆดู เขาสตาร์ทเรือแล้ว เนี่ยเนี่ย มีเรือ เห็นไหม เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาขับไปนะ ตอนนี้แดดออกแล้ว ไม่รู้เขาจะขายอาหารปลาไหมนะ ผมว่าผมมาทำธุระแถวนี้นะครับผมก็เลยมาเดินเล่นว่าจะมาให้อาหารปลานะครับแต่ว่า ฝนตกแบบนี้ไม่รู้เขาจะ มาขายไหมนะครับ ทำคลิปคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยนะเพื่อน <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ ก็อะไรวะ ตรงนี้เวลาแบบช่วงเวลาค่ำๆจะมีคนมาออกกำลังกาย ลุงเขาก็กำลังออกกำลังกาย วิ่งรอบเนี่ยนะ มันจะเป็น นี่แหละสระน้ำใหญ่ๆนี่แหละ เขาก็จะมาวิ่งรอบประมาณค่ำๆคนจะเยอะนะครับ แต่ผมมาแต่ละทีก็เห็นตลอดนะ คนวิ่งกลางวันแดดๆคนก็ยังวิ่งเต็มเลย <laughs> เขาไม่ร้อนกันหรือไง อืม ผมจะเดินไปไม่ใช่ไปเดินไปอะไรนะผมอยากไปดูว่าเขาขายอาหารปลาไหม ผมก็เดินไปเรื่อย ทีนี้เพื่อนๆผมเห็นนกเอี้ยงเอ้ยไม่ใช่นกพิราบ นกอะไรวะน่ะ ตัวดำ กาดำหรือเปล่า นี่นี่นกเอี้ยงเอ้ยไม่ใช่อีกแล้ว นกพิราบเออ ผมพูดผิดตลอดเลย นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ย ผมไปซื้อมาแล้วนะ วันนี้มันไม่มีอาหารปลานะครับจะเป็น ตัวนี้แทนจะเป็นขนมปังนะครับเพื่อนๆไปไปให้ปลากัน ผมยังไม่เคยให้ขนมปังเลยนะ ไม่รู้มันมันกินไหม เขาน่าจะกินนะเนาะเขาถึงเอามาขาย <laughs> ไม่กินเขาคงไม่มาขาย พูดบ้ามากเลยผม ไปไปดูตอนที่ให้อาหารปลากันเลยไป นี่เพื่อนถึงแล้ว ให้อาหารนกพิราบปรับ สองพัน <laughs> นี่นะครับ โอ้โหนกพิราบเพื่อนๆดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เลย อืม เยอะเยอะ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว เก้าเฮ้ยตรงนั้นก็มี ในกล้องไม่เห็น เห็นมันอยู่อยู่มุมสุดเลยสายสุดเลย ที่ไม่ใช่ตัวข้างบนนะเห็นไหม ผมว่าผมให้อาหารปลาดีกว่า กลัวจะแดดจะร้อน ตอนนี้แดดมันกำลังหายไปแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆขนมปังของเรา นะครับผมจะลองเอาลงชิ้นหนึ่งก่อนนะ นี่ถือคนเดียวนี่ยากจังเลย อ่ะลงไปก่อนชิ้นเล็กๆเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้านี่มันดีใจแล้วมันเห็นผมแกะซองขนมปังออกมามันดีใจเลย โอเคลงก่อนหนึ่งชิ้น น่ะเฮ้ยหายไปเลย เฮ้ยเฮ้ยจะแย่งกันเด็กๆเอาใหม่เอาใหม่ให้ชิ้นใหญ่กว่าเดิมนะ อืมชึบ โอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่มากโหปลาดุก มันเป็นปลาดุกใหญ่ ชึบ เนี่ยเนี่ยโอ้โห อืมใหญ่ใหญ่เห็นไหมเห็นไหม ตัวมันใหญ่มาก เนี่ยเนี่ยโอ้โอ้อย่ากัดกัน อืมเฮ้ย อืม มันอยากกิน แต่ผมให้ไม่ได้ เฮ้ย อ้าวอ้าว มันบินมาทำไม มันบินมาเยอะเลยมันเห็นผมให้อาหารปลา มันจะกิน ชึบ ให้เพื่อนดู ปลาเยอะมากนะ เนี่ยนั่งใกล้ๆเลย กินสิ เนี่ยโอ้โห เฮ้ยอ๋อตัวนั้น เพื่อนดู ผมจะให้รัวๆเลย อืม ชึบ โอ้โห นี่ครับ ผมจะลองให้ทั้งถุงเลย มันจะเป็นยังไง ให้ขนมปังจะเทลงหมดนี่เลยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมันดูเลย ไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ปลาเยอะมากเพื่อนๆดู อือหือ ปลาทั้งนั้นเลย แล้วเจ้านกก็ ดูสิ มันจะกิน <laughs> แต่ผมให้ไม่ได้จริงๆนะครับ โดดน้ำเลยไปแล้ว ตัวที่สองตามไปแล้ว รอคนหน้า คนใหม่มา รอคนใหม่มาค่อยกินนะ ไป ให้มันกินเศษขนมปังที่ผมทำหล่นเพื่อน เนี่ยมันไปกินเศษอาหารเศษขนม ไปดูภาพสวยๆกัน ครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเลยละกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับป้ายกลับบ้าน ชื่อ โอเวียนหัว